สวัสดีนะจ๊ะ สวัสดีนะคะ ทุกคนวันนี้จอมจะพามาทำลาบไก่นะคะ ลาบไก่นะคะวันนี้ ก่อนอื่นจอมก็จะเอาไก่ มาลวนก่อนนะคะ ลวนให้สุกเลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ หรือว่าเราจะสับก็ได้เนาะ เอาแบบที่เราชอบเลยค่ะ ลวนไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขาสุกเลยค่ะ โอเค สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ทำขั้นตอนต่อไปกันเลย นะคะ หลังจากที่เราลวนไก่สุกแล้วนะคะ จอมก็จะใส่อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นเครื่องในนะคะ เครื่องในจะเอาไปต้มแล้วค่ะ ต้มแล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ ต้ม ต้มให้สุกเลยนะคะ เราก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ มะนาวนะคะ อันนี้เราปรุงตาม ตามรสชาติที่เราชอบเลยเนาะ ชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาวเยอะๆ จอมชอบเปรี้ยวๆ ลาบเนาะ มันต้องเปรี้ยวนำเนาะ บีบมะนาวสดๆกันเลย ผงชูรสนะคะ ใครชอบก็ใส่ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ อันนี้เป็นข้าวคั่ว ข้าวคั่วจอมข้าวคั่วเองค่ะ อันนี้หอมแขกนะคะ หอมผักชีค่ะ อันนี้เป็นพริกป่นนะคะ พริกป่นหอมๆเลย อันนี้ก็แล้วแต่เราเลย ชอบเผ็ดขนาดไหนก็ใส่ไปเลย คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ หอมแล้ว หอมข้าวคั่ว หอมข้าวคั่วกับ อะไรนะ มะนาว น้ำปลา แล้วก็หอมผักชีเนาะ สีสันก็ได้อยู่นะ ชิมรสชาติก่อนนะคะ ได้เลย โอเคเลย จัดใส่จานได้เลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ นี่ แต่งหน้าด้วยพริกนะคะ ใส่พริกลงไปค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ